สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นะคะ เอาประโยคคำถามกับประโยคบอกเล่ามาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆ ให้สาวๆ มาลองสังเกตนะคะ ความแตกต่างระหว่างประโยคคำถามกับประโยคบอกเล่าวันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ สาวๆ ท่านใดที่มีปัญหาว่าคำถามจะต้องพูดว่ายังไงนะเวลาขึ้นต้นคำถามใช่ไหมคะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ ประโยคคำถามพัดถามนะคะ Can you drive? Can you drive? คุณขับรถได้ไหมใช่ไหมคะเพื่อนๆจะเป็นประโยคคำถามเนาะต่อมานะคะ ประโยคที่ 2 พัดพูดคำว่า You can driving a car. You can driving a car. คุณสามารถขับรถได้นะ ใช่ไหมคะ ประโยคบอกเล่าจะขึ้นต้นด้วย you can นะคะ ส่วนประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วยคำว่า can แล้วก็ you ตามหลังนะคะเพื่อนๆความแตกต่างนะคะ ต่อไปอีกแบบหนึ่งที่พัดจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะก็คือ Are you happy? ข้อ 1 ประโยคคำถามนะคะ Are you happy? คุณมีความสุขไหมนะคะ ส่วนข้อ 2 ประโยคที่ 2 ก็คือ You are so smart. You are so smart เห็นไหมคะ ประโยคบอกเล่าจะเป็น you are คุณเป็นนะคะ คุณเป็นคนที่เท่มากนะคะ so smart แปลว่าเท่มากเนาะ ความแตกต่างระหว่างประโยคคำถามกับประโยคบอกเล่านะคะ เพื่อนๆ ลองสังเกตดีๆนะคะ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเรียนภาษาค่ะ